สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พัทยาประกาศงดกิจกรรมจุดพลุงานเคานต์ดาวน์ปีใหม่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันส่งท้ายปีเก่า 2565 ต้อนรับปีใหม่ 2566 ที่หลายคนเตรียมเดินทางเพื่อไปร่วมงานรื่นเริง หรือเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัด ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานศาลยุติธรรม ขอความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม งดจัดกิจกรรมรื่นเริงเนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 สำหรับเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีนี้ว่า ยังไม่มีการขอความร่วมมือให้งดจัดงานรื่นเริงในช่วงนี้ ส่วนกรณีของสำนักงานศาลยุติธรรม ขอความร่วมมือหน่วยงานภายในงดจัดกิจกรรมรื่นเริงปีใหม่นั้นเป็นเรื่องภายในของศาลล่าสุดเพจ Facebook สายตรงนายกเมืองพัทยา โพสต์ข้อความแจ้งเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 65 มีข้อความว่าประกาศเมืองพัทยางดกิจกรรมจุดพลุงานเคานต์ดาวน์ระหว่างวันที่ 29 30 31 ธันวาคม 2565 แต่ยังมีกิจกรรมคอนเสิร์ตและกิจกรรมออกร้านค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ประกาศณวันที่ 22 ธันวาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกาท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ขอบคุณครับ